ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่
สวัสดีค่ะ
สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมสันติสุนทรชื่นนะครับเฮียเปียนะครับ จากชมรมรถสวยศรีนครินทร์ครัวปันสุขนะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก kaidee นะครับ มาร่วมทำครัวเปิดครัวปันสุขของเรานะครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้ที่เข้ามาเปิดตัวได้เลยครับ
เปิดตัวเลยนะคะ When I say ขาย you say ดี ขาย ขาย โอเค สวัสดีค่ะ เย้ ก็วันนี้นะคะ พวกเราชาว kaidee ออโต้นะคะ ก็มาร่วมโครงการที่ถือว่าเป็นน้ำใจแสดงความเป็นน้ำใจให้กับคนไทยร่วมกันนะคะ
ครับ
กับชมรมรถสวยศรีนครินทร์นะคะ ก็ต้องขอบคุณเฮียเปียกแล้วก็พี่ๆหลาย
ครับ
ๆ ท่านมากเลยต้องบอกว่าอาหารกล่องในวันนี้เราทำเนี่ยรสชาติก็อร่อย
ครับ ครับ
แล้วพวกเราก็ทำกันด้วยใจทุกคนด้วยอ่า
ใช่ครับ
โอเค ก็ถ้ามีโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ เฮียเปียกก็สามารถติดต่อให้กับ kaidee มาช่วยได้เลย พวกเรายินดีช่วยค่ะ
ครับ
โอเค
ก็ข้าวกล่องที่เราทำกันวันนี้เนี่ยเราก็จะไปแจกที่ชุมชนที่เดือดร้อนนะครับสถานการณ์โควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า ในครั้งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วเป็นไงวันนี้ทำแล้วเป็นไงบ้างครับ
วันนี้ทำแล้ว
เสน่ห์ปลายจังหวัด
<laughs> ไปจังหวัด ไปจังหวัดค่ะไปจังหวัดใช่ก็ก็ถือว่าได้ได้ฝึกเนาะเพราะว่าปกติไม่ค่อยทำอาหาร
เจ๊จังวะ
แต่ว่าวันนี้ก็ได้มาม่ามาช่วยมาช่วยทำกันด้วยว่าเอ้ยใส่อันนี้นะใส่อันนี้นะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆอะพวกเราทุกคนเลยค่ะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ
ก็วันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณแต่ทีมงาน kaidee นะครับที่ร่วมสนับสนุนโครงการข้าวกล่องปันสุขครัวปันสุขของเรานะครับที่แจกชุมชนที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดอีกมากและตอนนี้สถานการณ์โควิดผู้ติดเชื้อมันก็ยังไม่ลดลงเลยนะครับโครงการนี้เราก็จะดำเนินต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้รับ โครงการนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก kaidee นะครับต้องขอขอบคุณทางทีมงาน
ค่ะ
kaidee นะครับเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะฮะทุกคนเดือดร้อนเราก็ช่วยนะครับเป็นไงบ้าง
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
kaidee วันนี้ถือว่าช่วยตลอดนะ
ก็ ช่วยตลอดค่ะ มีความสุขมากๆ ก็มาแบ่งปันรอยยิ้มด้วยกันเนาะ แล้วก็มาแบ่งปันอาหารให้กับผู้ที่ประสบความเดือดร้อนในตอนนี้นะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเนาะ
ได้ครับ ครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครทำในตอนนี้เนาะ แล้วก็ช่วยกันค่ะ
ได้ครับ ได้ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับทีมงานชมรมรถสวยศรีนครินทร์ครัวปันสุขก็ขอบคุณทีมงาน kaidee ได้ไหมครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับครับขอบคุณคร
เยั
บ
้